วันนี้จะมารีวิวเกม Lucky Clover Lady นะครับ ด้วยทุนทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เกมนี้นะครับผมซื้อฟรีเกมได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเงื่อนไขในการเข้าฟรีเกมคือการเก็บ scatter ได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้แหละ สาม ตัวนะครับ ถึงจะเข้าฟรีเกม โอเคครับผม และนี่ก็คือตารางการจ่ายเงินรางวัลนะครับ ก็จะมีตัว scatter นะครับผม นี่คือสัญลักษณ์ Clover นำโชคนะครับ ตัวนี้คือทีเด็ดเลยนะ ตัวสีทองเนี่ย อ่ะ แล้วนี่คือสัญลักษณ์ครับ ตัวที่แพงที่สุดแล้วก็ไล่ไปเลยนะครับ ตามเมาส์เลยนะที่ลากให้ดูเนี่ย อ่ะ เกมนี้ก็มีทั้งหมด สิบสอง สัญลักษณ์นะครับ ไม่มีตัว Y นะ เกมนี้ไม่มีสัญลักษณ์ Y นะครับ โอเค พอ <coughs> เปิดไปที่ไม้ เก้า บาทแล้วกัน ลุยกันเลยครับ หืม เกือบเต็มจอคุณผู้ชม แล้วยังไงต่อ อุ้ยได้ใบมาหนึ่งใบครับ มีตัวคูณปะ เรียบร้อยครับ คูณหก สวย สวยงามครับ เปิดมาครั้งแรกก็ super mega ไปเลยนะครับ อ่ะ ต่อต่อครับ ต่อต่อโอ้โห อ่ะ ได้มา ได้มา ได้มาหนึ่งใบเว้ย เอ้ย สองใบว่ะ เฮ้ย คูณสามครับ โอเค ก็พอได้อยู่ super mega ไปอีกหนึ่งทีนะครับผม ห้าร้อยสี่สิบบาท เออ เอาครับ <coughs> อ่ะ โอเค รอบนี้ไม่มีตัวคูณคุณผู้ชม มีแต่ตัวเพิ่มสัญลักษณ์นะครับ อ่ะ ขยับหน่อยแล้วกัน บาทสักไม้สามสิบ อ่ะ สามสิบสักสิบหมุนก่อนไป <coughs> อ่ะคูณแปดก็เรียบร้อยสิครับ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับ มาโอเค ไปที่ไม้ห้าสิบกันเลยครับ หุยตัวแพงเว้ยคุณผู้ชมตัวแพงเว้ยเฮ้ย โอ้โหเสียดายครับไม่มีตัวคูณ โอ้โห นี่ขนาดไม่มีตัวคูณนะเนี่ยหกพันสองร้อยห้าสิบ แล้วถ้ามีตัวคูณขึ้นมาจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โห เดือดจัด อ่ะ แปดสองสิบหกนะครับผมเปิดนี้ก็ หนึ่งพันหกร้อยนะครับ อ่ะเล่นไม้หนึ่งร้อยเดียวโอ้ยเยอะไปไม้สองร้อยเยอะไปครับ มาดิ มาดิ free game มาดิ เรียบร้อยครับ และแล้ว free game ก็เข้าจนได้นะ อ่ะก่อนจะได้ทั้งหมดหมุนฟรีสิบห้าหมุนนะครับแล้วพร้อมกับใบ cover นะครับผม สามใบนะรู้เรื่องเลย วิเอาดิ เปิดแรกว่าไงครับ โอ้โห นึกว่าจะได้ตัวคูณอ่ะไม่เป็นไร เท่าไหนก็เอาเท่านั้นครับรับได้หมด ยังไง ไม่ลงครับผม สวย อืม วิแต่เคเต็มจอคุณผู้ชมเปิดนี้นะรู้เรื่องแน่ ขอตัวคูณนะ โอเค คูณสามก็เอา <laughs> นี่แค่คูณสามนะครับ super mega แล้วถ้าคูณสักห้าคูณสักสิบไปขี้แตกเลยนะ อ่ะโอเค คุณผู้ชมก็ได้เงินรางวัลรวมไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ